สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ทุกท่านค่ะ วันจันทร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ 2 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่ 2 นะคะทุกคน ใจได้เด่นอยู่ที่ ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนใจลืมคำนวณตัวเด่นวันที่ 3 นะคะ ทุกคน จะให้เด่นอยู่ที่ 1 และ 5 หลุดนะคะ ทุกคน 5 มาหลักร้อย 5 9 7 4 7 เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ รอบเช้ารอบบ่ายใจให้เด่น 6 และ 1 มา 7 6 1 9 5 เป็นคู่ตัวเด่นด้วยนะคะ ทุกคน 6 1 1 6 แล้วก็เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเป็นเลขเด่นประจำวันน้ำด้วยพี่น้องมาตกกับ 6 1 1 6 นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนได้กันไหมคะมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันฮั่งเส็งเวลาเข้าก็เข้าดีเวลาหลุดก็หลุดแบบไม่มีเยื่อใยนะคะ ทุกคน <laughs> สำหรับวันที่ 3 นะคะ ทุกคนค่ะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้นะคะ จะได้รอบ เช้าอยู่ที่ ขอโทษขอไปพี่น้อง 8 และ 0 นะคะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 8 9 8 2 8 7 8 3 8 5 8 4 0 ค่ะทุกคน 08 09 02 07 04 03 นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 9 และ 2 นะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็น 98 90 97 91 96 95 2 ค่ะทุกคน 29 28 20 22 27 21ค่ะทุกคน รอบบ่าย2จับไม่เต็มสปริงเท่าไหร่นะคะทุกคน เลขไม่ครบอยู่ด้วยพี่น้อง ตัวเลขหลายตัวนะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 80 92 89 98 82 28 08 80 09 90 02 20 9กับ0 9กับ2รอบบ่าย 98 89 90 09 29 92 28 82 20 02 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันวันจันทร์อยู่ที่2และ7เบิ้ลประจำวันคือ22กับ77เลข2กับเลข7นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่8และ0เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น82 28 87 78ติดคู่ตัวเด่น82 28นะคะ0ค่ะ02 20 08 80ติดคู่ตัวเด่น0ทั้ง02ทั้ง08บอกพี่น้อง02 20 07 70ใจพูดผิดนะคะทุกคน ติดคู่ตัวเด่น0220นะคะทุกคน0880บอแมนได้พี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนไม่ใช่คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนเป็นคู่ตัวเด่น9กับ2รอบบ่ายเป็น9229 9779ติดคู่ตัวเด่น9229 2ค่ะ2227ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ FC ขามีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ ถ้าชอบ FC ก็สามารถตามได้นะคะ FC ไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลย สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขผู้ทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ